สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับผมนะครับ วันนี้จะมาเกี่ยวกับ deck list ของ Darkness Dragon World สายโม่กองนะครับ ส่วนใหญ่ของเสริมก็จะมีของกล่อง 59 บาท 2 กล่อง แล้วก็เป็นของชุดใหม่แล้วก็ชุดเก่ากล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นของเสริมนิดๆหน่อยๆครับ เป็น อบิเกล ร่างนี้ที่เสริมมาใหม่ แล้วก็มีใบนี้ ใบมังกรประทับพระอาทิตย์มังกรประทับทมิฬเอาไว้หาของ แล้วก็มีใบนี้ใบหนึ่ง ที่เหลือก็ มีแค่นี้นะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวมาดู deck list กันได้เลยนะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้ก็คือ ใช้งานได้ ก็คือมี skill Gloomy Flame นะครับ เมื่อเข้าสู่สนามเราสามารถทำลายมังกรดำ ใบอื่นบนสนามเรา จากนั้นนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ และเราก็จั่ว1ใบ ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ เป็นไซส์2ใส่4ใบ ต่อไปใบนี้ใส่2ใบนะครับ skill บอกว่าเมื่อการ์ดนี้โจมตีนำการ์ด2ใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop จากนั้นถ้าคู่แข่งมีการ์ด15ใบหรือมากกว่านำ monster มังกรดำไม่เกิน1ใบในช่อง drop ขึ้นมือ แล้วก็มี move ครับ ต่อไปเป็น buddy นะครับ ใส่ไว้4ใบ <coughs> call cost นะครับ จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ด2ใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop และจั่วการ์ด1ใบครับ ต่อไปเป็นอาบิเกลร่างใหม่นะครับ ใบนี้ call cost นะครับนำมังกรดำในช่อง drop เรา1ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้และจ่าย1 gauge ครับ skill หนึ่งคือมังกรดำที่ถูกเซตอยู่บนสนามไม่สามารถถูกทำลาย และไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ และอีก skill หนึ่งก็คือ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายทิ้งการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่ง3ใบนะครับ ถ้ามี monster อยู่ในนั้นจั่วการ์ด1ใบแล้วก็มี soulguard ครับ ใบนี้ใส่4ใบครับ เอาไว้ชาร์จ gauge เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge หากถ้า drop คู่แข่งมี6ใบหรือมากกว่านำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ก็คือสามารถชาร์จได้2ใบเลยครับ ถ้าอีกฝั่งมี การ์ดใน drop 6ใบ ต่อไปเป็นเดนาปาล์มใส่ไว้4ใบครับ บาสแอมโมเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จจ่าย1 gauge เพื่อนำการ์ด ไม่เกิน5ใบของกองการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop สามารถใช้ความสามารถนี้ได้ turn ละครั้งครับ ต่อไปใส่ใบนี้มา2ใบครับ call cost จ่าย1 gauge ครับ Destiny of the Dead Dragon เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม หากช่อง drop คู่แข่งมี5ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ด1ใบ หากถ้ามี15ใบหรือมากกว่าทำลาย monster 1ใบบนสนามคู่แข่งนะครับ ใช้ได้ turn ละครั้ง ต่อไปเป็นใบนี้ครับ Wind of Last Light เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม เราสามารถทำลายมังกรดำใบอื่นบนสนามเราเพื่อนำไม้ตายมังกรดำจากกองการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ จากนั้นใบนี้ใส่ไว้1ใบนะครับ call cost ทำลายมังกรดำ1ใบบนสนามเราหรือมากกว่า และจ่าย3 gauge ครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามระหว่าง Final Phase เราสามารถนำไม้ตายมังกรดำจากช่อง drop 1ใบ ไปเรียงใต้กองการ์ด เพื่อนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งไม่เกิน9ใบ และนำการ์ดช่อง gauge คู่แข่งไม่เกิน3ใบลงช่อง drop และสร้างความเสียหายคู่แข่ง3หน่วย และเราได้รับพลังชีวิต3หน่วยครับ ใส่ไปใบหนึ่ง ต่อไปเป็นใบนี้นะครับ Abigail Unlimited Death Lane Call cost นะครับ จ่าย3 gauge และทำลาย monster มังกรดำ2ใบบนสนาม เมื่อการนี้เข้าสู่สนามในช่วง Final Phase นำการ์ดไม่เกิน10ใบของคู่แข่งลงช่อง drop เมื่อการนี้โจมตีถ้าหากในช่อง drop ของคู่แข่งมีการ์ด20ใบหรือมากกว่าความเสียหาย สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง2หน่วย และเราได้รับพลังชีวิต2หน่วย ต่อไปเป็นไม้ตายนะครับ ใบตายใบนี้ใส่ไว้3ใบ Cast Cost ครับ จ่าย3 gauge counter call monster มังกรดำ1ใบจากช่อง drop โดยจ่ายค่า call cost ครับ ต่อไปเป็นกรงนกนะครับ เซตสามารถ ความสามารถนี้สามารถเซตความสามารถของการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เมื่อ monster มังกรดำเข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop สามารถใช้ความสามารถได้ turn ละครั้ง เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำลงช่อง drop นำ monster มังกรดำไม่เกิน1ใบจากช่อง drop กลับขึ้นมือ ใส่เป็นการ์ดกันนะครับ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีและเราไม่มี monster ช่องกลาง เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและนำการ์ด ใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งลงช่อง drop ใบนี้ใส่ไว้2ใบครับ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อช่อง drop คู่แข่ง มีการ์ด6ใบหรือมากกว่า จ่าย1 gauge ค้นหา monster มังกรดำไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด ต่อไปใบนี้ใส่ไว้3ใบนะครับ Cast Cost นะครับจ่าย1 gauge set ความสามารถการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และอีก skill หนึ่งก็คือเมื่อการ์ดนี้ถูกเซตและมีมังกรดำในช่อง drop เราจั่วการ์ด1ใบ เมื่อการ์ดนี้ ถูกนำลงช่อง drop คู่แข่งทิ้งการ์ด1ใบบนมือ ใบนี้ใส่ไว้4ใบครับ Cast Cost จ่าย1 gauge counter ทำลายมังกรดำ1ใบบนสนามเราเพื่อ ได้รับพลังชีวิต2หน่วยและจั่วการ์ด1ใบ ไปเป็น Devil Stigma นะครับ ไม่สามารถใช้การนี้ใน Final Phase ได้ครับ เคาน์เตอร์ ทำลาย monster 1ใบบนสนามเรา เพื่อนำการ์ด2ใบบนสู่ กองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับพลังชีวิต1หน่วยครับ ต่อไปเป็นโล่มังกรดำครับ ร่ายการนี้ได้เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายและไม่มี monster ช่องกลางเคาน์เตอร์ ความเสียหายนั้นลดลงเป็นศูนย์และได้รับพลังชีวิต1หน่วยครับ อันนี้เป็นแบบ deck ประหยัดงบนะครับ แบบถูกๆที่เหลือก็รอของรีมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็มีน่าจะมีของรีในอนาคต ที่สามารถใช้ได้และไปต่อยอดได้นะครับ ขอบคุณครับ